โอเค ต่อมานะครับก็เป็นออร์แกเนลนะครับที่ชื่อว่า endoplasmic reticulum เนาะ ตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทนะครับ ก็คือตัวที่เป็นแบบ rough endoplasmic reticulum แล้วก็เป็น smooth endoplasmic reticulum นะครับ ที่ชื่อมันต่างนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบ rough เนี่ยหรือแบบขรุขระเนี่ยเขาจะมีไรโบโซมนะครับก็คือตัวนี้นะครับมาเกาะอยู่เนาะแต่ถ้าไม่มีมาเกาะนะครับจะเป็นแบบ smooth เนาะซึ่ง พอความต่างขององค์ประกอบมันต่างกันเนี่ยทำให้หน้าที่ของเขาต่างกันด้วยนะครับ โอเค เรามาดูตรง ตัวของ rough ก่อนแล้วกันนะครับ rough หน้าที่หลักๆคือเขาทำการสร้างโปรตีนให้เรานะครับ สร้างโปรตีนนะครับไม่ว่าจะใช้ภายใน cell หรือว่าใช้ใน cell ตัวนี้จะทำการรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ ส่วนตัว smooth นะครับ ส่วนมากเนี่ยเนื่องจากเขาไม่มีโปรตีนมาต่อนะครับ ไม่มีโปรตีนมาเกาะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการสร้างไขมันพวกลิปิดต่างๆเนาะ เช่นนะครับพวกสารสเตียรอยด์เนี่ย ก็ถูกสร้างโดยตัวของ Smooth ER นะครับ อีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญนะครับของตัวนี้ คือการที่เขาสามารถนะครับ detoxification ได้ครับ คือการกำจัดสารพิษนะครับ ให้ตัวของ สารบางอย่างที่เรากินเนี่ยสามารถกำจัดโดยการใช้ smooth ได้ครับ ซึ่งก็เช่นในตับเราเนี่ยจะพบตัวนี้มากนะครับ ตัว smooth ER นะครับ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
โอเคครับ โอเคครับ ประมาณนี้ได้นะฮะ ต่อมาครับตัวของ Golgi body นะครับ Golgi body ตามจริงมีหลายชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็น Golgi apparatus หรือว่า Golgi complex เนี่ยก็เป็นอันเดียวกันนะก็คือจะเป็นสารที่เป็นถุงเป็นชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับทำหน้าที่คล้ายกับโรงงานเนาะก็คือเอาไว้ปรับแต่ง ต่างๆนะครับ ที่เราได้จากการผลิตเช่นตัวของโปรตีนหรือว่าตัวของลิปิดที่ได้เนี่ย ตัวนี้นะครับ Golgi body เนี่ยจะทำการปรับแต่งนะครับ ใส่สารต่างๆเข้าไปเนาะ ซึ่งปรับแต่งเพื่อที่จะใช้ออกนอก cell นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวที่4ครับ vacuole ตัวนี้อาจจะไม่มีเซลล์เยอะนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย vacuole มันจะเป็นถุงนะครับ ที่เอาไว้บรรจุ สิ่งต่างๆนะครับ เช่นถ้าเป็นของจากพืชเนี่ยเขาจะเอาไว้บรรจุพวกสารอาหารเนาะ นะครับพืชก็จะใช้เก็บแป้งเนาะหรือถ้าเป็นของพวกสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยอย่างเช่นพวกพาราเมเซียมเนี่ยเราจะมีชื่อก็คือเป็นของวาคิโอเนาะตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ปรับสมดุลน้ำให้กับตัวมันเองนะครับ ประมาณนี้ครับตัว vacuole นะครับ ตัวที่5นะครับจะเป็นไลโซโซมกับตัวของไลโซโซมนะครับ เอาตัวไลโซโซมนะครับ ไลโซโซมครับหน้าที่หลักๆก็คือใช้นะครับ ในการรีนะครับ cycling ออร์แกเนลต่างๆเนาะ ที่มันหมดสภาพแล้วครับ เช่นอย่างออร์แกเนลบางตัวเนี่ยเขา แบบใช้งานไปสักพักแล้วมันเกิดความสึกหรอเนี่ยตัวไลโซโซมจะทำการรีไซเคิลมันครับกลับมาใช้ใหม่รอบหนึ่งหรือนะครับใช้ในการ สลาย สาร ต่างๆก็ได้ครับเช่นพวกโมเลกุลของไขมันอะไรพวกนี้ที่มีความซับซ้อนเนี่ยไลโซโซมก็จะช่วยการสลายฉะนั้นก็อาจจะพบมากในพวกกระเพาะพวกที่เป็น ลำไส้เล็กหรือว่าน้ำย่อยต่างๆของเรานะครับ ส่วนไลโซโซมเนี่ยอันนี้ผม จะไม่ลงนะครับคือปรับสมดุลเนาะ pH แล้วกันนะครับ นะครับ โอเคจบไปอีกตัวหนึ่งนะครับเหลืออีก3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวนะครับไปที่แล้ว เรามาดูที่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวที่9เนาะ cell membrane กับ cell wall เนี่ยนะครับ cell membrane นะครับจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์เนาะอันนี้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีนะ ย้ำครับว่าต้องมี cell membrane เนาะมันเป็นเหมือนกล่อง ของกันของเซลล์ครับ ลักษณะก็คือ มันจะประกอบนะครับไปด้วยสิ่งที่เรียกว่า ฟอสโฟลิปิดเนาะ เนี่ยตัวนี้ครับคือฟอสโฟลิปิดนะครับ ที่มันชื่อนะครับว่าฟอสโฟลิปิดเนี่ยก็มาจากองค์ประกอบของมันเนาะก็คือส่วนหัวเนี่ยที่เป็นวงกลมนะครับมันมาทางหมู่ฟอสเฟตนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะชอบน้ำนะครับเรียกว่าเป็น hydrophilic นะครับ ในขณะที่ส่วนขาของมันเนี่ยนะครับจะมาจากลิปิดหรือว่าพวกไขมันเนาะ ทำให้มันกลายเป็น hydrophobic ครับคือไม่ชอบน้ำ ขาก็ต่างกัน ขาข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบหมุนตัว อีกข้างหนึ่งไม่หมุนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ cell membrane เลยมีสมบัติที่เขาเรียกว่าเป็น semi permeable นะครับ คือเป็นสารที่เลือดผ่านนะคือผ่านได้แค่บางตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับคือ cell wall cell wall จะพบแค่บางเซลล์เนาะ เช่นในเซลล์พืชเนี่ยก็จะมี cell wall อยู่นะครับ แต่องค์ประกอบ cell wall ก็จะต่างกันเนาะ หรือว่าถ้าในตัวของสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยก็จะเป็นพวก หรือว่าพวกแบคทีเรียก็เป็นพวก peptidoglycan นะครับ เก็ตปาก็จะมีเป็นไคตินนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับ โอเค สองตัวสุดท้ายครับ เอาเป็นพวกนี้หน่อยครับ cytoskeleton เนาะ cytoskeleton ครับ จะพบแค่อยู่ในนี่เนาะ eukaryote cell นะครับ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่ ได้หลายอย่างนะครับ เช่นนะครับ ตัวแรกเนี่ย microtubule เนี่ย อันนี้จะช่วยในการเคลื่อนที่เนาะของพวก flagella กับ cilia นะครับ ซึ่งองค์ประกอบก็ต่างกันเนาะ ก็คือจะเป็นลักษณะของ9บวก2เนาะ ส่วน centriole เนี่ยก็จะเป็น9บวก0นะครับ centriole นี้เราเอาไว้ใช้ในการแบ่งเซลล์นะครับ ในระยะของ anaphase นะครับ จะมีการกระชากกันเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งตัวที่กระชากก็คือตัวของ centriole เนาะ จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า spindle fiber นะครับ ในการกระชากโครโมโซมออกมานะครับ ซึ่งการแบ่งจำแนกนะครับออกมา3ตัวเนี่ยคือมันมาจากโปรตีนเนาะ โปรตีน ที่มันเป็นองค์ประกอบเนี่ยต่างกันนะครับ microtubule เนี่ยจะเป็นพวก tubulin นะครับอัลฟากับเบต้าเนาะ ซึ่งต่อมาเนี่ยที่เป็น microfilament นะครับ ก็จะเป็นโปรตีนพวกแอคตินนะครับ อันนี้ก็จะพบใน กล้ามเนื้อของเราเนาะ muscle นะครับ สุดท้ายนะครับที่เป็น intermediate filament เนี่ยก็จะเป็นโปรตีนที่มีอยู่แล้วนะครับ เช่นพวกเคราตินที่พบในผมอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวออร์แกนสุดท้ายครับก็คืออันที่6เนี่ย ช่วย คือไมโทคอนเดรียกับคลอโรพลาสต์นะครับ ที่เก็บสุดท้ายนะครับ เพราะว่าด้วยความที่จริงๆหน้าที่มันค่อนข้างจะสำคัญเนาะ นี่นะครับ มันจะเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นเนาะ ก็คือจะมีชั้นด้านนอกแล้วก็ด้านในทีหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวนิวเคลียสนะครับผมนิวเคลียสก็เป็นเยื่อหุ้มสองชั้นนะครับเช่นเดียวกันก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ ไมโทคอนเดรียจะพบมากในสัตว์ครับ แล้วก็จะมีหน้าที่หลักคือ สิ่งที่เราจะเรียนกันต่อคือ cellular respiration นะครับตัวนี้ ส่วนของคลอโรพลาสต์เนี่ย
คุณรู้ไหมว่าที่อะไรอ๋อ มีป่ะ ดีเดีย มึงไม่รู้ติดเทียบชีร้านหรือเปล่า
เอาเราต่อดีจะรู้เนี่ย
มึงเร็วๆมึงเร็วๆกูจะไปนอนเร็วๆ
นะครับ คลอโรพลาสต์เนี่ยจะพบในพืชเป็นส่วนหลักนะแล้วก็พวกสาหร่ายสีเขียวสีน้ำเงินมากไปแต่ละที่นะครับ
เร็ว
ก็หน้าที่จะเป็น เรียกว่า photosynthesis นะครับ หรือการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ สองนะครับ อย่างนี้นะครับสองนี้นะเป็นกระบวนการที่เอาไว้สร้างพลังงานให้เซลล์มีชีวิต แล้วก็เอาไปใช้ในการดำเนินการของกระบวนการต่างๆนะครับเมตาบอลิซึมต่างๆเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับ
เชี่ยมึงไม่กลับมานอนกันเหรอวะ กูไหวเหรอวะ นี่ถ้ามึงตื่นตอนไหนวะ